ไป โรงพยาบาลกัน พาข้าวสารไปเจาะเลือดตรวจค่าไตค่ะ อุ้ยอุ้ย ตื่นเต้นไปหมดเลย ข้าวสารตื่นเต้นไปหมดเลย เต้นเต้นหลบมือหลบมือหลบมือ ตื่นเต้นตื่นเต้น อืม ไม่ขึ้นนะลูกไม่ขึ้นไม่ขึ้นหรอกครับไม่ขึ้นไม่ขึ้นเมื่อกี้นี่ขึ้นแล้วหนูร่วงอืม ไปหาหมอแป๊บเดียว ตื่นเต้นไปหมดเลยอะลูกข้าวสาร อืม ไม่ไปนะลูกไม่ไปตรงนั้นหรอกเออไม่ไปหรอกครับไม่ไปหรอก ไม่ไปลูกไม่ไป ขึ้นไปไม่ได้หนูตกอีก เออไปทางอื่น อืม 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 จ้า อืม อืม ตื่นเต้นเลยข้าวสารหนู อืม เดี๋ยวไปเจอข้าวสารที่โรงพยาบาลนะครับ ข้าวสารมาถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะแต่ข้าวสารดื้อ เมื่อกี้มาถึงก็วิ่งไปนู่นเลยค่ะห้องแมว ไม่กลัวใครเลยว่าใครเขาจะฟัด เอาอย่างเงี้ยปิดปิดปิดไม่ออก วันนี้น้องมาเจาะเลือดตรวจค่าไตค่ะ ส่วนพี่ไอจังมาให้น้ำเกลือเป็นโรคไตทุกอาทิตย์อยู่แล้วค่ะ น้ำน้ำไหน ออกมามัน ไม่ต้องออกเลย เดี๋ยวผมขอเจาะเลือดก่อนนะคะแม่แม่พ่อพ่อ ลงตะกร้าก่อนก็สารเจาะเลือดแล้วครับ ลองลั่นโรงพยาบาลเลย ข้าวสารลองลั่นเลยครับ ตาตูตาตูข้าวสารตาตู
อืมอืมเดี๋ยวกลับไปแกะที่บ้าน
อืมกลับไปแกะที่บ้านหรอก
อืมอืมฟังพ่อฟังพ่อ พ่อครับมันเจ็บจังครับพ่อ มันเจ็บจังครับพ่อ ดูจีครับมันเจ็บนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตะกร้านี้ต้องเป็นตะกร้าทะลุมิติแน่ๆเลยครับ เข้าที่บ้านมาออกที่โรงพยาบาล เลยกลัวแล้วครับไม่เข้าแล้ว อืม พ่อมือออกหน่อย ให้ดูให้เขาดู ได้ดูเพื่อนดูอะไร อืมเดี๋ยวไปเดี๋ยวเตรียมกลับบ้านจ่ายเงินกลับบ้านลูก